อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่อุปการะเกื้อหนุนให้เกิดสัมมาทิฏฐิ
ปัจจัยที่อุปการะเกื้อหนุนให้เกิดสัมมาทิฏฐิคือเกิดปัญญารู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงได้นั้น ประกอบไปด้วยสองประการด้วยกันคือ 1. การฟังพระธรรม ภาษาบาลีเรียกว่าปรโตโฆสะ คือฟังพระธรรมจากบุคคลอื่น อันนี้เป็นเหตุจากภายนอก ประการที่สองก็คือเมื่อฟังแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองพระธรรมที่ได้ฟังนั้นหรือความจริงที่ได้ฟังนั้น พิจารณาไตร่ตรองด้วยเหตุด้วยผล ตามที่ได้ฟังมานั้นให้เข้าใจอย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริงที่ท่านแสดงไว้ ภาษาบาลีเรียกว่าโยนิโสมนสิการ คือไตร่ตรองโดยอุบายอันแยบคาย ให้เกิดความเข้าใจถูกต้องตรงตามความเป็นจริง ในสภาพธรรมที่เป็นจริงๆตามธรรมะที่ท่านแสดงไว้คือตามชื่อแห่งธรรมะที่ท่านแสดงไว้ แต่ชื่อแห่งธรรมะนั้นห่อหุ้มอยู่ห่อหุ้มสภาพธรรมที่เป็นจริงอยู่ เมื่อพิจารณาไตร่ตรองแล้วก็ให้เข้าใจสภาพธรรมที่เป็นจริงนั้นคือเข้าใจตัวธรรมะที่เป็นจริงนั้นโดยไม่มีชื่อ เช่นท่านแสดงว่านามรูปที่เกิดแล้วต้องดับอันนี้เป็นชื่อของธรรมะ แต่ตัวธรรมะจริงๆก็คือ สิ่งที่เกิดดับแล้วนั้นไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย เช่นคนตายแล้วก็ไม่กลับมาอีกไม่เหลืออยู่อีก คือไฟที่ดับแล้วก็ไม่เหลืออยู่อีก ไม่ปรากฏอยู่อีกสภาพที่ไม่เหลืออยู่แล้วสภาพที่ไม่มีแล้ว สภาพที่หมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้ว ว่างเปล่าอย่างนั้น สภาวะที่เป็นอย่างไรโดยไม่มีชื่อนั้น นั่นแหละคือสภาพธรรมที่ท่านเรียกว่า เกิดและดับอันนี้เป็นเหตุปัจจัยในภายในคือการพิจารณาให้เกิดความเข้าใจอย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริง ว่าความเป็นจริงเป็นจริงเช่นนี้ในขณะนี้เดี๋ยวนี้ ทั้งเห็นทั้งได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิด ทั้งสิ่งที่ได้เห็นได้ยินได้กลิ่น ลิ้มรสถูกต้องสัมผัส และเรื่องราวที่นึกคิด แม้ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อเกิดขึ้นแล้วล้วนแต่ดับไปหมดไปหายไปสิ้นไปโดยไม่มีสิ่งใดปรากฏอยู่หรือเหลืออยู่อีก สิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นนั้นก็ดับเช่นเดียวกันว่างเปล่าไม่มีเหลือเช่นเดียวกัน เหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดสัมมาทิฏฐิคือความเข้าใจถูกความเห็นถูกหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าปัญญาเจตสิกเกิดขึ้นนี้ ท่านแสดงไว้ในอังคุตตรนิกายจตุกานิบาต ประกอบไปด้วยคบสัพปุรุษที่เรียกว่าสัพปุริสังเสวะ ฟังธรรมของท่านโดยเคารพคือด้วยความตั้งใจ เรียกว่าธรรมัสวนะ เมื่อฟังแล้วก็ไตร่ตรองโดยอุบายอันแยบคายด้วยเหตุด้วยผลตามพระธรรมที่ได้ฟังนั้น เรียกว่าโยนิโสมนสิการ และปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมที่ได้ตรองเห็นแล้วคือได้เข้าใจแล้วด้วยความถูกต้องตามความเป็นจริงเรียกว่าธรรมานุธรรมปฏิปัตติ การคบสัพบุรุษนั้นก็คือ คบผู้ที่มีความสงบจากกิเลสแล้วเป็นผู้ที่บริสุทธิ์หมดจดแล้ว สัพบุรุษตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้มีพระพุทธเจ้าและอนุพุทธะ ได้แก่พระพุทธเจ้าคือผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ส่วนอนุพุทธะนั้นก็คือผู้ที่รู้ตามพระธรรมที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงแล้ว หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าสาวกของพระพุทธเจ้าคือผู้ที่ฟังพระธรรมจากพระพุทธเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตรงถูกต้องตามพระธรรมวินัย หรือท่านผู้รู้ผู้แตกฉานในพระธรรมวินัยแสดงพระธรรมที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงไว้ดีแล้วนั้น เมื่อได้ฟังธรรมที่ท่านเหล่านั้นแสดงแล้วก็ตั้งใจฟังด้วยความเคารพ เมื่อฟังด้วยดีก็ทำให้เกิดปัญญาความเข้าใจถูกความเห็นถูกในระดับของขั้นการฟัง คือได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน สิ่งใดที่เคยได้ยินได้ฟังแล้วไม่เข้าใจแจ่มแจ้งก็จะเข้าใจแจ่มแจ้งยิ่งขึ้น บรรเทาความสงสัยเสียได้ ทำความเห็นให้ตรง จิตของผู้ฟังเมื่อมีความเข้าใจถูกความเห็นถูก มีความเห็นตรงแล้วย่อมผ่องใส เมื่อได้ฟังพระธรรมก็ไตร่ตรองให้เกิดความเข้าใจให้เกิดความเห็นถูกต้องตรงตามความเป็นจริง เมื่อเข้าใจถูกต้องตรงตามความเป็นจริงในสภาวธรรมที่เป็นจริงคือตัวธรรมะที่แท้จริง ว่ามีแต่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นแล้วไม่ดับ ย่อมแปรเปลี่ยนไปเมื่อเกิดดับแล้วเมื่อเกิดดับแล้วแปรเปลี่ยนไปแล้วย่อมไม่กลับมาอีกย่อมหมดไปย่อมหายไป ย่อมสิ้นไป การเข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริงอย่างนั้นคือเข้าใจว่าเกิดดับแล้วแปรเปลี่ยนไปแล้วหมดสิ้นไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วอย่างนั้นไม่กลับมาอีกแล้วอย่างนั้นย่อมว่างเปล่าเหมือนอากาศคือไม่มีตัวตนไม่มีสัตว์บุคคลใดๆที่เหลืออยู่เลยในแต่ละขณะแต่ละขณะที่ดับไปแล้วหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้ว แม้เกิดใหม่ก็เป็นเช่นนั้นอีกคือดับไปหมดไปหายไปสิ้นไป ว่างเปล่าว่างเปล่าและว่างเปล่าจากความเป็นของของเราเป็นเราตัวตนของเรา ว่างเปล่าจากความเป็นของคนอื่นว่างเปล่าจากความเป็นบุคคลอื่น ว่างเปล่าจากความเป็นตัวตนของบุคคลอื่น นามรูปที่ปรากฏในแต่ละขณะเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นการเห็นการได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิด หรือสิ่งที่ได้เห็นได้ยินได้กลิ่นได้ลิ้มรสได้ถูกต้องสัมผัสและเรื่องราวที่นึกคิด เมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นเช่นนี้คือย่อมดับหมดหายสิ้นแปรเปลี่ยนไม่เหลืออยู่เลย เมื่อไหร่ก็คือในแต่ละขณะเดี๋ยวนี้ เมื่อสิ่งใดปรากฏให้รู้ได้ไม่ว่าจะเป็นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ แต่สภาพรู้ในสิ่งที่ปรากฏนั้นก็เป็นเพียงสภาพรู้ สภาพรู้ที่เกิดขึ้นนั้นก็ดับไปหมดไปหายไปสิ้นไป ตามนัยยะที่ท่านทรงแสดงไว้ว่า สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมดับ เมื่อเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งตามความเป็นจริงอย่างนี้ ไม่ว่าสิ่งใดที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ และรู้อารมณ์เหล่านั้นที่ท่านเรียกว่าจิตคือสภาพรู้เกิดขึ้นรู้แล้วก็ดับ ท่านเรียกว่าธรรมานุธรรมปฏิปติคือปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมที่ได้ตรองเห็นแล้วคือเข้าใจสภาพธรรมที่ปรากฏในแต่ละขณะ ตามความเป็นจริง นามรูปใดปรากฏในขณะใดสภาพรู้คือจิตรู้สภาพธรรมนั้นในขณะนั้นว่าเกิดและก็ดับว่างเปล่าเป็นเพียงสักแต่ว่า ไม่มีเราเข้าสัตว์บุคคลตัวตนใดๆไม่มีสิ่งที่จะพึงยึดถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ว่าเป็นของของเราเป็นเราตัวตนของเรา เรียกว่าปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมที่ได้เข้าใจหรือได้ตรองเห็นแล้ว หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าธรรมานุธรรมปฏิปัตติ ปฏิปัตติแปลว่าถึงเฉพาะหรือสิ่งที่ปรากฏขึ้นในแต่ละขณะเฉพาะทั้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อรู้สิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นเฉพาะในแต่ละขณะเฉพาะในแต่ละทางคือทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้น เรียกว่าปฏิปัติหรือเรียกว่าปฏิบัติ ไม่ใช่เป็นการกระทำหรือไม่ใช่เป็นการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด แต่เป็นความเข้าใจคือปัญญาเจตสิกที่เกิดขึ้นในขณะนั้นรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงคือนามรูปที่ปรากฏในขณะนั้น ว่าว่างเปล่าเพราะแปรเปลี่ยนไปแล้ว หมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วไม่คงที่อย่างเก่าเพราะเกิดแล้วดับ จึงว่างเปล่าจากความเป็นตัวตนสัตว์บุคคลใดๆความเข้าใจก็ทำกิจของความเข้าใจเช่นนี้ คือสัมมาทิฏฐิความเข้าใจถูกความเห็นถูกเกิดขึ้นเช่นนี้ก็ทำกิจของความเข้าใจถูกความเห็นถูก ดับความเข้าใจผิดความเห็นผิด ดับสภาพธรรมที่เกิดขึ้นที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าว่างเปล่าว่างเปล่าแต่ละขณะไม่มีเราเข้าสัตว์บุคคลตัวตน ความเข้าใจก็ทำกิจของความเข้าใจดับความไม่เข้าใจ ความเข้าใจถูกความเห็นถูกก็ดับความเข้าใจผิดความเห็นผิด เรียกอย่างหนึ่งว่าสัมมาทิฏฐิก็ทำกิจของสัมมาทิฏฐิทำลายความเข้าใจผิดความเห็นผิดให้หมดไป เปรียบเสมือนแสงไฟหรือความสว่างที่เกิดขึ้นก็ทำกิจของความสว่างคือขจัดความมืดให้หมดไปตามกำลังของแสงสว่างที่เกิดขึ้นนั้น แสงสว่างของพระอาทิตย์เกิดขึ้นก็ขจัดความมืดของโลกให้หมดไปหายไปสิ้นไป แสงสว่างของพระอาทิตย์ก็ทำกิจของแสงสว่างพระอาทิตย์ ไม่มีใครทำอะไร สัมมาทิฏฐิคือความเข้าใจถูกความเห็นถูก เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ทำกิจของตนโดยไม่ได้ปฏิบัติ หรือกระทำสิ่งใดๆ สภาวะเช่นนี้ เป็นกิจของสัมมาทิฏฐิที่เรียกว่าธรรมานุธรรมปฏิปัตติ คือปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมนั่นเอง ปัจจัยที่ทำให้เกิดสัมมาทิฏฐิหรือสิ่งอุปการะเกื้อหนุนให้เกิดสัมมาทิฏฐินั้น ท่านแสดงไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของโคจระ เป็นทั้งเหตุปัจจัยสนับสนุนในภายนอกและเหตุปัจจัยสนับสนุนในภายใน โคจระคืออารมณ์เป็นที่เที่ยวไปของจิตท่านแสดงไว้3ประการด้วยกันคือ อุปนิสยโคจระ อารักขโคจระและอุปนิพันธโคจระ อุปนิสยโคจระนี้ก็คืออารมณ์เป็นที่เที่ยวไปของจิตอันเป็นเหตุให้ได้ที่พึ่งอันมีกำลัง อันนี้เป็นปัจจัยคือสิ่งที่อุปการะเกื้อหนุนมาจากภายนอกหรืออีกอย่างหนึ่งว่าปรโตโคสะ คือการฟังธรรมจากบุคคลอื่น หรือฟังเสียงแห่งพระธรรมจากภายนอก ได้แก่การคบกัลยาณมิตรมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นพระพุทธเจ้าในขณะนี้ก็คือพระธรรมนั่นเองการคบพระพุทธเจ้าก็คือการคบพระธรรม เมื่อคบพระธรรมคือการฟังพระธรรมแล้วก็ย่อมเกิดความเข้าใจ เมื่อเกิดความเข้าใจแล้วก็เป็นผู้ที่มีศรัทธามีศีล มีสุตตะมีจาคะและมีปัญญา เมื่อเป็นผู้เข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริงตามที่ได้ฟังแล้วนั้น เป็นผู้เจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีที่พึ่ง หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมคือธรรมานุธรรมปฏิปัตติ เมื่อได้เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิดในแต่ละขณะในชีวิตประจำวัน นามรูปเหล่านั้นปรากฏก็รู้ตามความเป็นจริงว่าเกิดดับแปรเปลี่ยนว่างเปล่า ทุกสิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นนั้นย่อมดับไปล้วนเป็นธรรมะทั้งสิ้น กุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาเกิดขึ้นในแต่ละขณะเช่นนี้คือรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงเช่นนี้ ก็ได้ชื่อว่าอารักขโคจระ คือรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วนั้นไม่ให้เสื่อมไป กุศลที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น กุศลที่เกิดขึ้นแล้วนั้นก็เจริญขึ้นมากขึ้น ที่เรียกว่าอารักขโคจระก็คือ อารมณ์เป็นที่เที่ยวไปของจิต ทำให้มีการรักษาจิตนั้นให้เป็นกุศลและเจริญกุศลเพิ่มขึ้น ไม่เป็นไปในฝ่ายของอกุศล เมื่อกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญานั้นเกิดขึ้นบ่อยๆเนืองๆ กุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐินั้นก็มีกำลังเพิ่มขึ้นมากขึ้น ทำให้สติระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงแต่ละขณะแต่ละขณะ ว่าเป็นเพียงสักแต่ว่าสักแต่ว่าเท่านั้น หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าสติปัฏฐานเกิดขึ้นระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงว่าเป็นธรรมะเป็นความจริง ซึ่งไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตน มีแต่ความว่างเปล่าว่างเปล่าเพราะเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับ เป็นเพียงสักแต่ว่าเท่านั้น ไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนใดๆเรียกว่าอุปานิพันธโคจระ คืออารมณ์เป็นที่เที่ยวไปของจิต อันเป็นเหตุให้สติเข้าไปผูกพันไว้ รู้สภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริง ว่าไม่มีเราไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะพึงยึดมั่นถือมั่น ไม่ว่าจะเป็นนามรูปใดๆที่ปรากฏ ย่อมเป็นเช่นนี้ สิ่งอุปการะเกื้อหนุนทั้งภายในและทั้งภายนอกตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้เป็นเหตุให้เกิดสัมมาทิฏฐิคือความเข้าใจถูกความเห็นถูก ได้แก่ทำให้เกิดปัญญาเจตสิกนั่นเอง